นั่นขอการเป็นขึ้นจากความตายของพระเยซูคริสต์นะพี่น้องครับในปีนี้เป็นปีที่จะนำเราชนะทุกวันไม่ใช่ชนะบ้างแพ้บ้างชนะทุกวันทุกวันนะพี่น้องครับตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดเป็นต้นมาวันนี้เป็นวันที่สอง หนึ่ง สองพี่น้องครับหากมีสิ่งใดที่ทำให้เราเองนั้น ไม่ได้ชนะเราจะอธิษฐานรื้อถอนอำนาจสิ่งเหล่านั้นหลุดออกไปขอพระเจ้าจะทรงโปรดสวมใส่วิญญาณแห่งชัยชนะเป็นความจริงเป็นพระสัญญาเป็นความรักเป็นความห่วงใยของพระองค์ลงมาเหนือชีวิตของเราให้เราอธิษฐานด้วยกัน สาธุการแด่พระเจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดตลอดวันเวลาที่ผ่านมาหากว่าชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายดำเนินชีวิตชนะบ้างแพ้บ้าง วันนี้ขอประกาศว่าสิ่งใดๆก็ตามที่มีความรู้สึกพ่ายแพ้หรือผิดพลาดหรือล้มเหลวไปขอสั่งให้เป็นโมฆะ ขอสั่งผูกมัดและรื้อถอนอำนาจวิญญาณนานาชนิดที่มาเกาะกลุ่มความคิดเกาะกลุ่มในจิตใจเกาะกลุ่มในอารมณ์เกาะกลุ่มในร่างกายเกาะกลุ่มในความรู้สึกนึกคิดหรืออื่นใดก็ตามขอสั่งตัดสัมพันธ์ขอสั่งผูกมัดสั่งรื้อถอนหลุดออกไปจากพี่น้องทุกคนไปที่กางเขนหลุดออกไปไปให้พ้นหลุดออกไปเดี๋ยวนี้ไปไปให้แสนไกลเองไม่มีสิทธิ์ในร่างกายของพี่น้องสักคนเดียวที่อยู่ในซูมนี้ ขอต่อพระเจ้าที่จะทรงโปรดปลดปล่อยพี่น้องทุกคนเป็นอิสระ โดยฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์ บัดนี้โดยนามพระเยซูคริสต์เจ้าขอโปรดสวมทับจิตวิญญาณของพี่น้องทุกคนด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าขอพระวิญญาณของพระองค์นำจิตวิญญาณของพี่น้องมาเชื่อมโยงต่อติดกับพระเยซูคริสต์เพื่อที่จะได้รับน้ำแห่งชีวิตของพระองค์หล่อเลี้ยงจิตใจหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณหล่อเลี้ยงชีวิตให้จิตวิญญาณภายในมีชีวิตชีวาตื่นเต้นและชื่นชมยินดีในพระเจ้า ทรงโปรดช่วยเหลือด้วยเถิดขอฤทธิ์อำนาจพระฤทธิ์ของพระองค์ได้คว่ำศัตรูคว่ำปีศาจคว่ำอำนาจมารร้ายสิ่งเลวร้ายสิ่งชั่วร้ายหลุดถอยออกไปไกลแสนไกลชะล้างจิตใจและจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายสะอาดหมดจดด้วยฤทธิ์พระโลหิตของพระองค์ มีกิจการเนื้อหนังที่กำเริบขอต่อพระเจ้าที่จะทรงโปรดช่วยข้าพระองค์และตรึงกิจการเนื้อหนังให้กิจการเนื้อหนังได้ตายไปตัวเอกตัวเอในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายได้ตายไปเหมือนอย่างที่อาจารย์เปาโลได้กล่าวว่าข้าพเจ้าไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปแต่พระคริสต์ต่างหากผู้ทรงชีวิตอยู่ในข้าพเจ้า เมื่อชีวิตของพระคริสต์ดำรงอยู่ในชีวิตพระคริสต์ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายจะนำการเจิมลงมาพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหวขอบพระคุณพระองค์ วันนี้ขอพระวิญญาณของพระเจ้าเทลงมาเสริมเติมกำลังเทลงมาเสริมเติมเรี่ยวแรงเทลงมาเสริมเติมความเชื่อเทลงมาเสริมเติมความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเกิดขึ้น ขอบพระคุณพระองค์ และโดยพระวิญญาณของพระเจ้าพระวิญญาณของพระองค์นำเอาความรักลงมาดังในพระคัมภีร์โรมได้กล่าวว่าความรักของพระเจ้าหลั่งเข้ามาสู่ในจิตใจของข้าพระองค์ทั้งหลายโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอให้ความรักของพระเจ้าพระบิดาหลั่งลงมาสู่จิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายความรักของพระเจ้าจากพระเยซูคริสต์หลั่งลงมาสู่จิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ในความรักของพระองค์ในหัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนตื่นเต้นชื่นชมยินดีอยู่ในความรักของพระองค์เพราะในความรักของพระองค์นำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีวิถีชีวิตและเจริญขึ้นถึงซึ่งความสมบูรณ์ในความรักของพระองค์ แต่เมื่อข้าพระองค์อยู่ในความรักของพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายรอดและปลอดภัยเพราะความรักของพระองค์โอบล้อมรอบข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ปกป้องข้าพระองค์ทั้งหลายไว้ขอบคุณพระองค์ แต่ยิ่งกว่านั้นอีกขอโปรดที่จะช่วยเหลือข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนได้ตระหนักเสมอทุกวัน ว่าข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ต้องการให้ชื่อ ของข้าพระองค์ทั้งหลายที่ที่ถูกบันทึกไว้ในทะเบียนสวรรค์แล้วนั้นถูกลบออกไปหากผู้หนึ่งผู้ใดชื่อของเขาถูกลบออกไปแล้วเพราะพ่ายแพ้เป็นประจำ บัดนี้ด้วยนามพระเยซูคริสต์เจ้าขอทรงโปรดเมตตา ขอได้ทรงโปรดประทานพระกรุณา และโปรดรื้อฟื้นกลับคืนมาใหม่ที่จิตใจและจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายและชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย จะได้รับพระกรุณาจากพระเจ้าที่พระองค์จะทรงรับสั่งจดชื่อ ของข้าพระองค์ทั้งหลายและนามสกุล ไว้ในทะเบียนสวรรค์ด้วยเถิด ข้าแต่พระเจ้า เมื่อข้าพระองค์หลายมีชื่อที่จดไว้ในทะเบียนสวรรค์ข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีชีวิตเต็มล้นไปด้วยความรู้สึกมั่นใจแน่ใจว่าข้าพระองค์ทั้งหลายสามารถเข้าไปสู่ในแผ่นดินของพระองค์อย่างมีความสุข ขอบพระคุณพระเยซูคริสต์ที่เมตตา ขอบคุณพระเยซูคริสต์ที่ประทานพระกรุณาและดูแลเอาใจใส่ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคน สรรเสริญพระองค์อธิษฐานด้วยความเชื่อในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน